สวัสดีครับ วันนี้พ่อเนสกับน้องดิฟฟี่ก็จะมาเล่นมายากลให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มันจะมีไพ่หนึ่งใบกับกระดาษนะครับ เรามาดูกันเลย เพียง ข้างหลังนะครับ ว้าว
ว้าว
ไพ่ทะลุกระดาษไปแล้วครับ
ว้าว ว้าว ว้า
อ้าวทำไมกระดาษไม่ขาดครับทุกคน
ว มีไพ่
<laughs>
อยู่สองใบ
ทำอะไรทำอะไร
จะฉันเลย
โอ้ย เหลืออีกแล้วอ๋อมีไพ่อยู่ใบครึ่งนะครับทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลย มันมีไพ่อยู่สองมันมีไพ่อยู่ใบครึ่งนะครับทุกคน มาแปะกันแบบนี้นะ
แบบนี้มันเล็งยากมาก
กระดาษตอนใส่ข้างหลังเราก็จะมาเสียบใส่ฟึบเราก็จะพับฟึบพอพับเสร็จกลับทางมามันก็จะเป็นอย่างนี้ฟึบมันก็จะดูเหมือนไพ่ทะลุกระดาษไปแล้ว
ใช่
พอดึงออกมาฟึบอ้าวกระดาษไม่ขาดนี่นา ถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนึ่งในพี่ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย